สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดทองเนียมแขวงหนองแขมเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครค่ะและภายในวันที่2ที่3ที่4เดือนธันวาคม 2516 นะคะที่วัดทองเนียมจะมีงานปิดทองผูกพัทธสีมานะคะเชิญชวนท่านสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานผูกพัทธสีมากันได้นะคะที่วัดทองเนียมเอาละค่ะเดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านสาธุชนนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดทองเนียมเพราะวัดทองเนียมนะคะมีการปฏิบัติธรรมนะคะเชิญชวนท่านที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนะคะก็มาร่วมปฏิบัติธรรมได้หรือติดต่อได้ที่วัดทองเนียมเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันและไปฟังโอวาทจากพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความเจริญ ในธรรม จงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข แก่มวลมนุษยชาติชาวพุทธทั้งหลายหรือผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมมีในผู้ใด สุขเจริญวัฒนาสถาพรอย่างแท้จริงนั้นเราต้องทำความดีกัน อยากจะแนะนำ ในการ บุญการกุศลในโอกาส วันสำคัญคือที่ วัดทองเนียม วัดทองเนียมแขวงหนองแขมเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร เป็นวัดอยู่ในพื้นที่ที่ไกล แดนของกรุงเทพเป็นเขตชายแดนกรุงเทพ และ เป็นวัดที่เน้นความเรียบง่าย สงบมีหมู่พันไม้ ร่มรื่น เป็นวัดไม่นาน ยุค30 ปีมานี้ ในฐานะเป็นเจ้าอาวาส เป็นรูปที่หนึ่งก็ขอแนะนำอย่างสั้นๆว่าเป็นวัดในคณะธรรมยุติกนิกาย และก็ ผู้พูด คืออาตมานี้ พระมงคลธรรมวิธาน เจ้าอาวาสรูปที่หนึ่ง แต่ก็ได้มาสนองปฏิบัติศาสนกิจพัฒนาอารามแห่งนี้ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2541 ก็ 26 ปี ฉะนั้นโอกาสนี้มีปรารภบุญสำคัญอยู่ ประการสำคัญคือการพิธี ในการตัดหวายลูกนิมิต อุโบสถ อุโบสถหลังนี้ได้แล้วเสร็จมานานพอประมาณ 15 ปีเศษ แต่พิธีสำคัญคือการตัดหวายลูกนิมิตงานกำหนดตัดหวายในวันที่ 4 ธันวาคม 2566 โดยกำหนดการพิธีตรงก็คือ 15.00 น.และก่อนที่จะถึงการพิธีดังกล่าวนั้นเรามีงานอยู่ 4 วัน เปิดงานวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 เป็นงานใหญ่และก็วันที่ 5 วันพ่อแห่งชาติ เป็นพิธีฉลองอุโบสถ เรียบง่าย ไม่เกิดทึกครึกโครม นั้นในงานพิธีก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ มีการเจริญสติปัญญา ฟังเทศน์ฟังธรรม ในการศาสนพิธีบุญอย่างเหมาะสม นั้นจึงขอย้ำเชิญชวนพุทธบริษัทใกล้ไกลทั้งผอง เราพี่น้องวัดกรุงเทียมแห่งนี้อยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานคร เขตหนองแขม วันสำคัญของบุญคือวันที่ 4 ธันวาคม 2566 เวลา 15.00 น.ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นองค์ประธานพิธีปฏิบัติหน้าที่แทนในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆบิดร นั้นขอพรมงคลแห่งการร่วมบุญในครั้งนี้ จงปฏิพรเป็นสิริเป็นมงคล เป็นพลานุภาพผลให้ท่านทั้งหลาย ได้สมสง่าราศี มีนิมิตคือความดี เป็นหมุดหมาย มีความเจริญวัฒนาสถาพรด้วยร่มแห่งพระสัทธรรม ผองใดปรารถนาทั้งปวง จงหมายปองนั้นพลันสำเร็จมีความประสงค์เต็มทุกประการ มีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญงอกงามในธรรมเป็นนิจทุกคนทุกท่านเทอญ